เดี๋ยว วันนี้เราจะมาสำรวจสถานที่ที่ ลูกค้าทางร้านแนะนำให้มานะครับ ว่าสถานที่นี้เคยแต่ก่อนเคยเป็นอะไร เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นบ้านเก่าเขา เป็นบ้านเก่าสถานที่เก่าๆเขา เผื่ออาจจะมีเศษสตางค์รูอะไรหล่นลงบ้าง ผมเลยมาสำรวจดูวันนี้นะครับ ดูบรรยากาศนี่ครับวังเวงไหม วังเวงมากวังเวงมาก พรุ่งนี้ครับถึงจะเริ่มต้นออกเดินเครื่อง ขุดล่าหาสมบัติกัน วันนี้เรามาสำรวจดูที่ก่อน สำรวจดูที่ทางก่อนแล้วนะ ครึมๆเลยครับนะ ป่ารกร้าง โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเดินสำรวจหาสมบัติกัน